ว่าเหรียญจะขึ้นบ่แต่ละมื้อนี่ พอแต่บ่าย 3 ลองกดเข้าไปเบิ่ง ได้มื้อละเซน <laughs> ได้มื้อละเซน ยากอยู่ ถ้ายอดวิวหลักแสนหลักล้านนี่เพิ่นก็จะเห็นเหรียญอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆ จะตังก็บ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มีเนาะเพื่อนๆ เนาะ ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มี <laughs> ละมื้อละเซน จักมื้อละพี่น้องเอ้ย มันค่อยจะครบเหรียญเนาะจ้ะ ค่อยจะครบเหรียญหนึ่ง 35 บาท ตอนบ่ทันได้ผ่านสตรีมก็เร่งไลฟ์สด เร่งไลฟ์สดเพื่อที่ว่านาทีจะได้ฮอด 60,000 เนาะจ้ะ ฮอด 60,000 เงินขึ้นมื้อละเซน อันล่าเงินเซนเนาะเพื่อนๆ ล่าเงินเซน อันคลิปหนึ่งเฮ็ดออกมามีคนเบิ่งนี่แหละ ยายกะเฮ็ดเล่นๆ ไปละบัดนี้ เพราะว่าคลิปมีโฆษณาเข้าแล้ว โอกาสที่จะกะถือว่าลงเล่นไปเนาะเพื่อนๆ ลงเล่นไปม่วนๆ ไป ถือว่าลงเล่นไป แล้วได้ตั้งค่า ตั้งค่าแล้วมีโฆษณาเข้าเนาะจ้ะ พอแต่ได้ครบ 60,000 แล้ว ตั้งค่าเสร็จแล้วมีโฆษณาเข้าม่วนไป ถ้าอันไปเร่งหลายเฮากะเมื่อยคือยายนี่กะ ถือว่าลงเล่นไปเนาะเพื่อนๆ ลงเล่นไปม่วนๆ ไป ถือว่าลงเล่นไปเหมือนกับ 0.01 เซนเนาะ บ่แม่นว่าเป็นเหรียญ ถ้าได้เงินเหรียญนี่ก็เพราะว่า นี่จ้าเพื่อนๆ ยายทอดเสร็จหม้อหนึ่งแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ ทอดเสร็จหม้อหนึ่งแล้ว อันนี้หม้อที่เพื่อน คนยอดคนเบิ่งกะหลักสิบหลักร้อย แล้วยอดเงินมันจะมาจากใดเนาะเพื่อนๆ เงินก็ยากอยู่ ถ้ายอดวิวหลักแสนหลักล้านนี่เพิ่นก็จะเห็นเหรียญอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะสงสัยได้เงินชราก่อน <laughs> ได้เงินชราก่อนเงินเฮ็ดอันคลิปเรียวเนาะเพื่อนๆ ตอนบ่ทันได้ผ่านสตรีมก็เร่งไลฟ์สด เร่งไลฟ์สดเพื่อที่ว่านาทีจะได้ฮอด 60,000 เนาะจ้ะ ฮอด 60,000 จ้ะ หมูทอดเนาะจ้ะ จะเอาเงินจากไสมาเบิกนำเพิ่นเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตอนแรกๆนี่ก็จะสงสัยได้เงินชราก่อน <laughs> ได้เงินชราก่อนเงินเฮ็ดอันคลิปเรียวเนาะเพื่อนๆยากอยู่ ถ้า ยอดวิวหลักแสนหลักล้านนี่เพิ่นก็จะเห็นเหรียญอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดงานส่ง AI คือเก่า ตังก็บ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มี เนาะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ยอดวิวน้อยๆ ตะมุตะมิน่าฮักน่าฮักนี่ยายว่า เดือนหนึ่งนี่ก็สิเห็นได้ การที่จะเห็นเงินเหรียญนี่ก็ยากอยู่เนาะเพื่อนๆ ถ้าวิวเพิ่นหลักล้านหลักแสนหลักล้านนี่เพิ่นก็จะเห็นยอดเงิน เขาก็ดีใจอยู่เนาะเพื่อนๆ ดีใจอยู่ แต่ว่ามาอีกขั้นตอนที่สอง มีโฆษณาเข้าแล้ว ที่นี่ มันบ่มีคนเบิ่งเนาะ เพิ่นก็เร่งเนาะ เร่งอยากครบ 60,000 อยากเห็นคลิปมีโฆษณาเข้า พอคลิปมีโฆษณาเข้าแล้วก็ลุ้นอีกเนาะเพื่อนๆ เส้น <laughs> ละมื้อละเส้น จักมื้อละพี่น้องเอ้ย มันค่อยจะครบเหรียญเนาะจ้ะ ค่อยจะครบเหรียญหนึ่ง 35 บาท เพราะว่าเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็บ่ทันได้ได้พอเหรียญ แล้วละเพื่อน คนยอดคนเบิ่งก็หลักสิบหลักร้อย แล้วยอดเงินมันจะมาจากใดเนาะเพื่อนๆ เงินกับ นี่จ้าเพื่อนๆ ยายทอดเสร็จหม้อหนึ่งแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ ทอดเสร็จหม้อหนึ่งแล้ว อันนี้หม้อจะ ตังก็บ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มี การที่จะเห็นเงินเหรียญนี่ก็ยากอยู่เนาะเพื่อนๆ ถ้าวิวเพิ่นหลักล้าน หลักแสนหลักล้านนี่เพิ่นก็จะเห็นยอดเงิน จะเอาเงินจากไสมาเบิกนำเพิ่นเนาะเพื่อนๆเนาะ ตอนแรกๆนี่ก็จะสงสัยได้เงินชราก่อน <laughs> ได้เงินชราก่อนเงินเฮ็ดอันคลิปเรียวเนาะเพื่อนๆ ก็เร่งเนาะ เร่งอยากครบ 60,000 อยากเห็นคลิปมีโฆษณาเข้า พอคลิปมีโฆษณาเข้าแล้วก็ลุ้นอีกเนาะเพื่อนๆ เพราะว่ายอดวิวเฮาบ่ถึงเป็นแสนเป็นล้านนำเพิ่น มันก็บ่เห็นเงินเนาะเพื่อนๆ ยอดวิวหลักร้อยหลักสิบ ก็ตังก็บ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มี บ่แม่นขึ้นมื้อละอันเหรียญเนาะ การที่จะเห็นเงินเหรียญนี่ก็ยากอยู่เนาะเพื่อนๆ ถ้าวิวเพิ่นหลักล้าน หลักแสน หลักล้านนี่เพิ่นก็จะเห็นยอดเงิน นี่จ้าเพื่อนๆ ยายทอดเสร็จหม้อหนึ่งแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ ทอดเสร็จหม้อหนึ่งแล้ว อันนี้หม้อที่เนาะจ้า เฮ็ดส่งไปบ่ฮู้ว่ายามใดดอกเนาะเพื่อนๆ จะได้ <laughs> แล้วได้ตั้งค่า ตั้งค่าแล้วมีโฆษณาเข้าเนาะจ้ะ พอแต่ได้ครบ 60,000 แล้ว ตั้งค่าเสร็จแล้วมีโฆษณาเข้า ถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดคลิปนี่ เฮาก็เล่นคือเก่าแหละจ้ะ เล่นเฟซ เล่นนี่คือเก่า ถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดก็ได้ ถ้านั้นจะเอาเงินจากไสมาเบิกนำเพิ่นเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตอนแรกๆ เพราะว่าเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็บ่ทันได้ได้พอเหรียญ แล้วม่วนๆ ไป ถ้าอันไปเล็งหลาย เฮาก็เมื่อยคือยายเนาะเพื่อนๆ สำหรับคนที่อันยอดวิวน้อยๆ ตะมุตะมิ น่าฮักน่าฮักนี่ ยายว่าเดือนหนึ่งนี่ก็สิเห็นได้ เป็นยายเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะจ้ะ สู้ๆ ต่อไปเนาะเพื่อนๆ สู้ๆ ต่อไป เพราะว่าสิเห็นอยู่เนาะ อันนี้ได้เป็นเงินเซ็น แล้วมื้อใดเนาะมันจะได้ ยายว่า 60 ปี ตังค์ก็บ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มีเนาะเพื่อนๆ เนาะ ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มี แล้วได้ตั้งค่า ตั้งค่าแล้วมีโฆษณาเข้าเนาะจ้ะ พอแต่ได้ครบ 60,000 แล้ว ตั้งค่าเสร็จแล้วมีโฆษณาขึ้น <laughs> แล้วมื้อละเซ็น จักมื้อละพี่น้องเอ้ย มันค่อยจะครบเหรียญเนาะจ้ะ ค่อยจะครบเหรียญหนึ่ง 35 บาท เซ็น <laughs> แล้วมื้อละเซ็น จักมื้อละพี่น้องเอ้ย มันค่อยจะครบเหรียญเนาะจ้ะ ค่อยจะครบเหรียญหนึ่ง 35 บาท มันก็ถือว่าลงเล่นไปเนาะเพื่อนๆ ลงเล่นไป ม่วนๆ ไป ถือว่าลงเล่นไป บ่แม่นขึ้นมื้อละอันเหรียญเนาะ แต่ก็เล็งเนาะ เล็งอยากครบ 60,000 อยากเห็นคลิปมีโฆษณาเข้า พอคลิปมีโฆษณาเข้าแล้วก็ลุ้นอีกเนาะเพื่อนๆ บ่แม่นขึ้นมื้อละอันเหรียญเนาะ ว่าเหรียญจะขึ้นบ่แต่ละมื้อนี่ พอแต่บ่าย 3ลองกดเข้าไปเบิ่ง ได้มื้อละเซ็น <laughs> ได้มื้อละเซ็น ถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดคลิปนี่ เฮาก็เล่นคือเก่าแหละจ้ะ เล่นเฟซ เล่นนี่คือเก่า ถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดก็ได้ ขนาดเพราะว่าเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็บ่ทันได้ได้พอเหรียญ เราจักอันเหรียญบ่บุนี่ คือกันกับของยาย <laughs> คือกันกับของยาย ยอดวิวหลักร้อยเนี่ย <laughs> ละมื้อละเซ็น จักมื้อละพี่น้องเอ้ย มันค่อยจะครบเหรียญเนาะจ้ะ ค่อยจะครบเหรียญหนึ่ง 35 บาท บ่แม่นขึ้นมื้อละอันเหรียญเนาะ ที่สอง ที่สอง ยายจะทอดเช้าๆ เนาะจ้ะ ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คู่กับหมูทอดนะ แล้วได้ตั้งค่า ตั้งค่าแล้วมีโฆษณาเข้าเนาะจ้ะ พอแต่ได้ครบ 60,000 แล้ว ตั้งค่าเสร็จแล้วมีโฆษณาเข้านี่ก็จะสงสัยได้เงินชราก่อน